สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันสิ้นปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะคะ กับไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่หลักมันจะมีทั้งหมด ยี่สิบสอง ใบ แต่ไพ่สุดท้ายใบสุดท้ายเป็นไพ่หมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะคะ The World โลก หมายถึงดาวเสาร์ ดาวแห่งโชคลาภอันยิ่งใหญ่นะคะ ใครได้ไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่โชคดีนะคะ มีคนคอยสนับสนุน มีบุญเก่าชีวิตสมบูรณ์นะคะ มีเกณฑ์การโยกย้าย แล้วก็เดินทางนะคะ มีเงินก้อนโตเข้ามา รักก็สมหวัง แล้วก็มีเกณฑ์มีบุตรนะคะ ชีวิตก็จะเป็นชีวิตที่สุขสบาย สำเร็จ สมหวัง แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ การงานก็เป็นที่ยอมยอมรับนะคะ แต่ถ้าได้ติดต่อต่างประเทศชีวิตก็ จะดีขึ้นนะคะ เป็นที่ยอมรับของคนไทยและก็ต่างชาติ แล้วก็มีเงินโบนัสเข้ามานะ มีโชคในการทำงานนะคะ มีเกณฑ์การโยกย้ายที่ทำงานด้วยนะคะ อาจจะโยกย้ายแผนกก็ได้นะคะ แต่ชีวิตก็ดีขึ้นนะคะ ไม่ได้ลำบากขนาดนั้น ถ้าถามถึงการเงิน การเงินช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ มีเงิน มีเงินมีทรัพย์อุดมสมบูรณ์นะคะ มีเงินเหลือกินเหลือใช้ไม่ขาดนะคะ ถ้าไม่มีก็หยิบยืมคนอื่นได้ มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ความรัก ความรัก ถ้าคนโสดก็จะได้เจอคนที่ถูกใจ แล้วก็ให้การอุปถัมภ์นะคะ ก็ได้เจอคู่บุญนะคะ สม ความรักนี่ก็จะเป็นรักที่สุขสมหวังดังที่ตั้งใจไว้นะคะ ถ้า ถามว่าจะมีบุตรไหม มีเกณฑ์การมีบุตรนะคะ ชีวิต อันนี้คือไพ่ใบสุดท้าย มันก็หมายถึงว่า ทั้งหมดจากเริ่มแรกจากศูนย์ก็คือ The Fool เดินทางมาจนถึง The World ก็คือใบสุดท้ายก็คือความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง ได้เดินทางมารอบโลกแล้วนะคะ มันเป็นใบสุดท้ายที่มีความ